สวัสดีครับผู้ชมบ้านครับขอต้อนรับผู้ชมบ้านทุกท่านนะครับสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับแน่นอนครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บเจอเรื่องราวดีๆแน่นอนแล้วก็เจอหน้าเราทั้งสองคนนะครับในเรื่องราวศาสตร์ในการชะลอวัยศาสตร์ในการย้อนวัยทำยังไงให้เราดูมีร่างกายสมบูรณ์แบบสูงสุดจากภายในและสู่ภายนอกนะครับเรามีเรื่องราว aesthetic ความสวยความงาม นวัตกรรมต่างๆที่จะย้อนหนังหน้าคุณตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้านะครับเรียกว่านะครับองศาทั้งหมดครบรวมในหนึ่งในรายการนี้เลยนะครับอะตอนนี้เราอยู่กับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องศาสตร์แห่งการชะลอวัยและเรื่องราวความสวยความงาม aesthetic นะครับสวัสดีครับพี่หมอมาศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะเรียกว่าผู้ชมทางบ้านหลายท่านนะครับตั้งตาตั้งตารอนะครับเปิดรายการดูนะครับแล้วก็ติดรายการเราเยอะมากต้องกล่าวสวัสดีถึงนะครับผู้ชมทางบ้านหลายท่านที่
ใช่ อืม
off the world นะครับเรียกว่าติดตามมาหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทีวีนะครับทางช่องทาง
อืม อืม
YouTube
อืม
นะครับหรือ ไอ จี Instagram หรือ Facebook
อืม
นะครับแล้วก็มีการแชร์กันต่อๆกันไปในเรื่องราวตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับอ่ะวันนี้เรามีเรื่องราวการดูแลองค์รวมของ
ใช่
Anti Aging นะครับมันมีอยู่
อือฮึ
section หนึ่งน่าสนใจในเรื่องราวของการออกกำลังกาย Exercise เป็นยังไงบ้างพี่หมอมันไปเชื่อมโยงและเกี่ยวพันยังไงว่า
อา โอเค การมีสุขภาพที่ดีเนี่ยไม่ได้องค์ประกอบด้านเดียว
อืม
คนส่วนใหญ่จะนึกถึงเรื่องของการกิน เลือกแต่กินของดี ๆ กินอาหารเสริมนู่นนี่นั่น
ไม่ใช่แค่เหรียญด้านเดียวนะ
เออ ใช่ อย่าลืมนะครับ องค์ประกอบของสุขภาพที่ดีมีอาหาร น้ำ อากาศ การออกกำลังกาย การพักผ่อนจิตใจ ความเครียด ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบหนึ่งเดียวกัน และสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยทำกันนะเรื่องน้ำ
ลืมลืมลืม
เรื่องอากาศ เรื่องอะไรพวกอย่างเงี้ยง่ายนะ นะเรื่องของนั่งสมาธงสมาธิทำจิตใจไม่คงไม่เครียดก็ยังง่าย
อืม
แต่พอออกกำลังกาย เออ ถึงหลายคนนะ ถึงแม้ว่าณวันนี้เนี่ยก็จะยังมีการรณรงค์เรื่องของการออกกำลังกายมากขึ้น
อืม
เอาล่ะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเรารู้ว่าดี แต่เราไม่รู้ว่ามันดีมากเพียงพอจนกระทั่งนึกอยากจะลุกออกไปออกกำลังกายนะ วันนี้เลยเอาผลรวบรวมผลงานวิจัยต่างๆมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการออกกำลังกายส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไรนะครับ แน่นอนนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยออกกำลังกายก็จะเริ่มนึกถึงเมื่ออยากมีรูปร่างดี
ซิกแพค
อยากมีซิกแพค
อืมหกแพ็ค
อยากใส่เสื้อผ้าสวยๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องของแค่รูปร่างอย่างเดียวเท่านั้นนะ การลดน้ำหนักนะ ซึ่งปัญหาของน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะ ไอ้พุงอันเนี้ยคือลูกระเบิดที่เคลื่อนที่ได้นะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าพุงจะแตกนะ แต่ข้างในมันสะสมไขมันเนี่ยมันสะสมเต็มไปด้วยสารพิษสารเคมีนะ เยอะแยะเต็มไปหมด รวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงของเบาหวานความดันไขมัน โรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อมโรคไขข้อ
ครับ
โรคปอด โรคอะไรตามมาเยอะ
เยอะแยะเหลือเกิน
นะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายจะช่วยอะไรบ้าง วันนี้มีผลงานวิจัยนะครับ หนึ่งนะครับ เขาพบว่า การออกกำลังกายส่งผลต่อสารพันธุกรรมของเราต่อโครโมโซมต่อยีน ซึ่งตรงส่วนของปลายโครโมโซมไอ้ส่วนสีเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเทโลเมียร์นะครับ อันนี้เป็นผลงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับของ อลิซาเบธแบล็กเบิร์นนะเขาพบว่าการออกกำลังกายเนี่ยนะจะทำให้เทโลเมียร์เนี่ยมันยืดยาวออกไป
ครับ
คือไอ้เส้นเทโลเมียร์เนี่ยคือทุกครั้งที่แบ่งตัวเส้นเทโลเมียร์จะสั้นลงสั้นลงคือแบ่งตัวแต่ละครั้งมันเหมือนทำสำเนาอะนะไอ้หัวสำเนาก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลง เมื่อมันสั้นจนถึงจุดหนึ่งมันจะแบ่งตัวไม่ได้เพราะมันไปถึงจุดสีแดงแล้วถ้าเป็นจุดสำคัญนะจุดสีเขียวเนี่ยยังถือว่าไม่สำคัญ ความเครียดมลพิษมลภาวะทำให้เทโลเมียร์สั้นลงดังนั้นทำเป็นต้นเหตุทำให้การแก่และเกิดการเสื่อมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เทโลเมียร์มันสั้นลงโรคเสื่อมเซลล์มันแบ่งตัวไม่ได้ก็จะเกิดความเสื่อมเพราะมันไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่ได้แต่ถ้าเกิดเทโลเมียร์มันไม่สั้นลงมันก็จะทำให้โอกาสเสื่อมก็จะน้อยลงรวมถึงอายุยืนมากขึ้นด้วยเขาพบว่าออกกำลังกายจะช่วยป้องกันไม่ให้เทโลเมียร์มันสั้นลงได้
ครับ
และมีการวิจัยอีกอันหนึ่งนะครับว่าการออกกำลังกายจะช่วยป้องกันใช่ถูกต้อง
ลื่นล้มเหรอเนี่ย อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อลื่นอะไรนะ
ป้องกันการล้มในผู้ใหญ่นะ
จริงเหรอ
จริงเพราะฉะนั้นในผู้ใหญ่เนี่ยปัญหาที่สำคัญอันหนึ่งที่เราไม่ค่อยนึกถึงและเป็นปัญหาที่มีการพูดถึงเยอะที่สุดในวงการแพทย์ก็คือเรื่องของการลื่นหกล้ม
แปลว่ามันเป็นเรื่องการทรงตัวด้วยนะ
เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อที่ลดลงกระดูกที่น้อยลงระบบประสาทที่ไม่เหมือนเดิม
และกล้ามเนื้อ เออ
ดังนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็จะลื่นหกล้มง่ายอย่างเราเนี่ยเวลาเราเคยเป็นไหม
อ๋อ ทรงตัวเราทรงตัวได้
ที่พอปุ๊บปุ๊บแล้วก็กล้ามเนื้อมันก็ปึ๊บสปริงกลับมาแล้ว
reaction มันได้เลย
อ่าระบบประสาทกล้ามเนื้อมัน
ไหนลองทำเป็นล้มสิ
ยึดอย่าง
เออ
<laughs> เงี้ยนะ มันก็กระเด้งกลับขึ้นมาอ่าแต่พออายุมากขึ้นมันไม่เป็นอย่างนั้นดังนั้นปัจจัยของการล้มก็จะมากขึ้นการออกกำลังกายเขาบอกว่าอย่างน้อยสองชั่วโมงต่อสัปดาห์นะเป็นแอโรบิกนะช่วยป้องกันการล้มในผู้ใหญ่ผู้สูงอายุได้
เยอะนะเนี่ย เออ เออจริงเนาะ ครับ
นอกจากนี้มีการวิจัยอีกนะในคนทำงานเขาพบว่าการออกกำลังกายเนี่ยแอโรบิกเนี่ยนะครับจะช่วยลดการซึมเศร้าลดอาการเหนื่อยล้าหรืออาการแบบว่าทำงานหนักแล้วรู้สึกว่าโอ้โหตัวเองแย
ลดความเครียด่ได้ไหม
ลดความเครียด
เออ อันนี้น่าสนใจนะ
อ่านี่เป็นการวิจัยเป็นผลงานวิจัยจากอิสราเอลนะมหาวิทยาลัยเทลอาวีฟนะซึ่งพบว่าเขาไปวิจัยในในคนกลุ่มคนทำงานทั้งบริษัทอย่างเงี้ยซึ่งมีประมาณสัก
ครับ
สองถึงสามร้อย คนแล้วก็มีดูซิว่าคนกลุ่มไหนนะคนนี้ออกกำลังกายกลุ่มนี้ไม่ออกกำลังกายแล้ว checklist อาการของการเหนื่อยล้า
โอ้ดีนะ
burnout depression ซึมเศร้าพบว่ามีนัยสำคัญอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายทำให้เกิดการเหนื่อยล้ามากขึ้นเห็นไหม
แล้วก็เครียด
บางคนคิดว่าเฮ้ยยิ่งเราไปใช้แรงใช้แรงเดี๋ยวเราจะมีแรงมาทำงานไหมไม่เลยกลับยิ่งทำให้แรงในการทำงานมากขึ้นทนต่อการทำงานหนักมากขึ้นนะ
เออ เออ
มีการวิจัยในสมองนี่นะครับว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกและยกน้ำหนัก strength training หรือแอโรบิกรวมต้องคู่กันนะอย่างเดียวอย่างใดหนึ่งไม่ได้นะ
เขาบอกกระตุ้น growth hormone จริงไหม
ถูกต้องและกระตุ้นความจำ
อืม
นะทำให้ความจำดีทำให้มีสมาธิทำให้การตัดสินใจ sharp แม่นยำมากยิ่งขึ้น
อืม
ทำให้มีความสามารถในการทำงานได้หลากหลายอย่าง
โอ้เจ๋ง
การคิดวางแผนนะรวมไปถึง ปริมาณของเนื้อสมองไม่ฝ่อไปตาม
โอ้ไฮโซ
เวลา เออดังนั้นเนี่ยออกกำลังกายไม่ใช่แค่แค่หุ่นแค่รูปร่างอย่างเดียวนะ
โอ้ดีแฮะ อืม
มันส่งผลทุกระดับนะนะครับเขาบอกว่าการออกกำลังกายทำให้อารมณ์นิ่งสงบแล้วก็อารมณ์ดีแล้วก็สมองดีความจำดีเพราะว่ามันไปกระตุ้นเซลล์ประสาทให้เกิดการแบ่งตัว นะโอ้เห็นไหม
โอ้ตายแล้วเลิศ มีน่าชูริฉลาดขึ้นเพราะว่าเราออกกำลังกายเยอะ
เหรอ
เออใช่ตลกทำไม
<laughs> การออกกำลังกายมีผลต่อหัวใจเรารู้อยู่แล้วเราลองนึกนะคือกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยนะครับมันต้องปั๊มเลือดอยู่ตลอดเวลา
เออ สูบฉีด
ดังนั้นถ้าเราออกกำลังกายให้มันเรายิ่งออกกำลังกายเท่าไหร่เซลล์ต่างๆต้องใช้เลือดมากหัวใจก็ต้องปั๊มปั๊มปั๊มฝึกปั๊มพอฝึกปั๊มเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจมันจะแข็งแรง
อืม
พอมันแข็งแรงเนี่ยทำให้การปั๊มแต่ละครั้งเนี่ยกล้ามเนื้อมันมีเยอะเนี่ยมันก็จะมีเลือดออกไปเยอะ
อืมสูบฉีดเยอะ
พอเลือดมันออกไปเยอะเนี่ยมันจะมีอัตราการเต้นหัวใจที่ช้าลงเพราะปั๊มแต่ละทีฉันได้เยอะไงแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายปั๊มแต่ละทีได้กล้ามเนื้อมันนิดเดียวก็ปั๊มได้นิดๆมันก็ต้องเอาถี่ไงเพื่อให้เลือดเท่าเดิมมันก็ต้องถี่
อืม อ๋อแต่เป้จะบอกเทคนิคอีกเรื่องหนึ่งพอดีเทรนเนอร์เป้บอกว่าตอนนี้ทำไมเป้ถึงแบบว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยช้าเพราะว่าเป้ว่ายน้ำ
เออ ถูกต้อง
เออมันช่วยได้เยอะนะผู้ชมทางบ้านว่ายน้ำด้วยอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า ปอดความยืดหยุ่นของปอดอย่าลืมนะว่าปอดเนี่ยนะเราหายใจคือปอดของเราเนี่ยมีความสามารถในการมี reserve อะ
เออ
มี spare ไว้เยอะมาก
อ่าฮะ
แต่เราไม่ใช้เราใช้แค่ประมาณสิบเอ่อสามสิบสี่เอ่อสิบยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนว่ายน้ำนี่มันปอดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
คืออะไรก็ตามที่หายใจ
หายใจ
คือแบบออกกำลังกายแล้วว่าอย่างเงี้ย
สูบเยอะๆเออเออ
ปอดเธอจะต้อง
ต้องขยาย
เออ เอาอากาศไปเยอะแล้วก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเยอะ
แล้วถ้าเกิดคนสูบบุหรี่เนี่ยควรว่ายน้ำเยอะไหม
ๆอืม ควรสูบบุหรี่อะไรอ่ะมาเกี่ยวอะไรกับสูบบุหรี่ล่ะ
อ้าวก็ถ้าเกิด
ไม่ควรสูบบุหรี่เลยไม่ต้องมาพูดถึงการสูบบุหรี่
เปล่าก็พูดถึงบางคนเลิกไม่ได้
บุหรี่มันทำลายปอดทำลายความยืดหยุ่นของปอด
โอ้ กำลังนึกไง
ดังนั้นแล้วเนี่ยนะเมื่อไหร่ที่เรายืดปอดหายใจเนี่ยบางทีเราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยหายใจเข้าออกลึกๆอย่างนี้สูดนะแล้วก็ออกเนี่ยเพื่อให้ปอดมันได้ยืดบ้าง
ครับ แต่ห้ามห้ามออกตรงอื่นนะให้ออกแค่ตรงหน้าพอ
เออใช่
เอออย่าปล่อยออกข้างหลัง
คือถ้าปอดมันยืดจนสุดเนี่ยมันจะได้เกิดความยืดหยุ่นแล้วมันจะได้ reserve เก็บเก็บเอาไว้ดังนั้นเวลาที่เราออกกำลังกายเหนื่อยจัดๆเนี่ยปอดมันจะยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลาเออมันก็จะช่วยเห็นไหม
อืม จะขยาย โอเค นี่เทคนิคเยอะนะเนี่ย
หลอดเลือดมันต้องยืดหยุ่นด้วยดังนั้นพอมันยืดหยุ่นเนี่ยมันมันก็จะไม่แข็งตัวง่าย
อ๋อ
เออเข้าใจป่ะเพราะเวลาเราออกกำลังกาย
เอ๊ะหลอดเลือดมันขยายด้วยเหรอ
เราก็เวลาที่ความดันน่ะเธอปึ้ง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 อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเธออย่าลืมเธอจับชีพจรเนี่ยที่มันคำได้เนี่ยเพราะหลอดเลือดมันดุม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 อย่างนี้นะแต่ถ้าหลอดเลือดเธอแข็งมันทำยังไงมันก็ต้องเพิ่มปั๊มก็ต้องเพิ่มเพื่อให้เลือดเนี่ยเพราะว่าแรงดันมันต้านทานมันสูง
เออเออ เออเออเออ เออ อ๋อ อืม
ดังนั้นเธอจะเป็นความดันโลหิตสูงตามมาถ้าหลอดเลือดเธอแข็ง
อืมอืมอืม
เห็นหรือยังนะว่าการออกกำลังกายมันดีทุกเซลล์เลยนะกระดูกนี่ให้มาดูเนี่ยไม่ให้ดูอะไรดูกระดูก
ครับ เออกระดูก
กระดูกก็จะแข็งแรงด้วยนะป้องกันการล้มกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อข้อตรงข้อต่อเกิดความยืดหยุ่นนะนั้นกระดูกแข็งแรงยืดข้อต่อแต่พอมันไม่ยืดหยุ่นเนี่ยเธอเอี้ยวคอเธอเอามือเนี่ยนะไปจดปลายเท้าเนี่ยเธอก็จะอ้อยตึงเพราะว่าเส้นตรงนี้มันไม่ได้ยืดหยุ่นเลยนะเหล่านี้เป็นต้นนะระบบฮอร์โมนก็จะดีด้วย
ครับ อืม
นะเห็นไหม เออคิดดูนะ เวลาออกกำลังกายเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ใช้พลังงานหมด มันจะมีการแลกเปลี่ยนขนเข้าขนออกขนเข้าขนออก เธอลองนึกถึงว่าบ้านที่มันเอ่อหรือเมืองที่มันมีรถมี traffic วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตลอดเวลามีขนเข้าขนถ่ายออกอะไรเงี้ยมันดูมันอาจจะดูแบบว่ามันจะดูมีเสน่ห์กว่าเมืองร้างๆที่ไม่ค่อยมีอะไรเลย
อา
เมืองเก่าๆอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคุณนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเซลล์คุณเก่าไปทั้งเมืองเลย
เลิศเข้าใจ อืม
นึกออกไหมแล้วมันก็สิ่งตกค้างก็จะอยู่ในนี้นะ
อืม อืม
receptor ตรงนี้ก็จะมีการเอ่อถูกกระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นฮอร์โมนก็จะออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้นเขาพบว่าในคนที่ออกกำลังกายบางทีระดับฮอร์โมนต่ำกว่าคนปกตินะแต่ออกฤทธิ์ได้ดีกว่าคนปกติอ่าเพราะว่าเซลล์มันมีการถูกกระตุ้นนะเขาบอกว่าไขมันนะถ้าเราอ้วนไขมันกับกล้ามเนื้อนะ
อืม อืม
ไขมันมันจะมีมากกว่า ดังนั้นแล้วเนี่ยฮอร์โมนเนี่ยพอมันออกมาแทนที่มันจะเข้าไปในเซลล์กล้ามเนื้อที่ออกฤทธิ์มันกลับเข้าไปอยู่ในเซลล์ไขมันเปลืองฮอร์โมน
ครับ
ซึ่งอยู่ในไขมันมันทำอะไรไม่ได้แต่อยู่ในกล้ามเนื้อมันได้ประโยชน์นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับการออกการมีไขมันเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่
อืม อืม
แล้วเจ้าตัวไขมันเนี่ยมันเป็นแหล่งของการผลิตฮอร์โมนเลวๆฮอร์โมนแห่งการอักเสบเต็มไปหมดเลย ดังนั้นร่างกายเราจะเต็มไปด้วยการอักเสบนะการล้างสารพิษเราคิดดูสิพอออกกำลังกายมันต้องมีเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกมันถูกปั๊มปั๊มปั๊มอยู่ทุกจุดใช่ไหมกล้ามเนื้อก็รีบรีบรีบแต่อย่างเงี้ยมีหดมีเข้ามีหดมีขยาย
อืม
มันก็ squeeze เอาสิ่งต่างๆ ออกไปจากเซลล์ของร่างกายด้วย
อืม
แล้วเวลาที่ออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อต้องออกใช่ไหม
ครับ
เหงื่อก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งของการล้างสารพิษของร่างกายบางทีเห็นไหมว่าคนเขาไม่ออกกำลังกายเขาก็ไปซาวน่าเพื่ออะไรเพื่อให้มันขยายแล้วมีการขับเหงื่อออกมาจากความร้อนนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการออกกำลังกายด้วยตัวเองดีที่สุดได้ทุกระบบเลยนะทุกเซลล์ทุกระบบตั้งแต่ระดับเซลล์ฮอร์โมน
อืม อือ ๆ ๆ อืม
กล้ามเนื้อหลอดเลือดหัวใจ ไปจนถึงสมองไปจนถึงทุกอวัยวะ
อืม
เห็นอย่างนี้แล้วควรออกกำลังกายกันใช่ไหมครับ แต่หลาย ๆ คนก็คงจะรู้สึกว่าอ่าแล้วฉันจะเริ่มยังไงดี ก่อนอื่นนั่งดูทีวีใช่ไหมวันหลังไปเอาไอ้นี่มาเลย
อะไร
เครื่องหมุนหมุนอะไรก็ได้ อย่านั่งบนโซฟาหมุนไปนะวันหลังเราจะทำรายการไปแล้วเราก็จะหมุนไปแล้วพูดไป
อ๋อนี่วันหลังไปถ่ายคลิปที่ไปออกกำลังกายลักษณะแบบว่านอนแล้วก็
อืม ใช่หรือว่าไอ้เครื่องโยกอย่างเงี้ยโยกโยกอากาศอะอย่างเงี้ยเปิดทีวีเอาเครื่องนี้นะ
นี่ไง เออ
อย่าไปวางไว้ตรงเอ่อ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 ที่ใด ๆ เลยวางไว้หน้าทีวี แล้วก็เอาโซฟาย้ายไปดูทีวี แล้วก็โยกไปโยกไปโยกมาแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเหนื่อยนะ หอบแฮกแฮกแฮก
อือ ๆ ๆ
แล้วดูเพลินด้วย แล้วก็สบายๆด้วย นี่คือการเริ่มต้นออกกำลังกายแบบง่ายๆสำหรับหลายๆคน
นี่ไปมีการออกกำลังกายแบบนี้ที่ไปอยู่ อยู่ที่บ้านแล้วออกเอง อา อา ลองซูมดู ลองซูมดูดีเลิศประเสริฐศรีมาก
อืม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายซื้อไม่แพงด้วย
เออ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีการเคลื่อนไหวเพราะอะไรที่เราเรานั่งอยู่นานๆเนี่ยเออนั่งอยู่นานๆแต่ดูทีวีเนี่ยเกิน
เออ เนี่ย เนี่ยพี่หมอบอกเลยเนี่ย เป้ซื้อมาแค่
อืม
เก้าร้อย บาทเอง เก้าร้อย กว่าบาท เป้ซื้ออะ
เนี่ยอย่างรายการเราเนี่ยชั่วโมงครึ่งละ
เออ เนี่ย แล้วก็ออกแล้วได้กล้ามท้องด้วย
เออ เออวันหลังเราจะดูรายการเราเนี่ยก็เอาอุปกรณ์มาวางไว้เลย แล้วก็ดูไปหมุนไปกลิ้งไปแป๊บเดียวเพลิน
ใช่ อืม
ได้ขยับร่างกายวันละแค่นี้เองนะครับ ก็ถือว่า ดีสำหรับเอ่อเอ่อสำหรับสำหรับเอ่อเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
สุขภาพ
สุขภาพเราแล้วอืม
นะก็เป็นเรื่องราวที่ฝากเอาไว้นะครับในเรื่องราวองค์รวมของ Anti Aging หรือเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับที่แน่นอนนะครับติดตามไปเรื่อยๆเนี่ยเรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้เป็นซีรีส์เลย
อืม
มาตอบโจทย์ให้ผู้ชมว่านมีร่างกายสมบูรณ์แบบสูงสุด ช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อครับกับ Anti Aging by หมอมาศครับ